สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งาน ของเครื่อง LG Commercial ที่ติดตั้งกับระบบ กล่องหยอดเหรียญของบริษัทนะครับ กล่อง easy box 3 in 1 ที่ชำระได้ ทั้งเหรียญแบงค์และ QR ที่ส่งสัญญาณเป็นระบบ serial อ่าน ค่าได้แม่นยำนะครับ เบื้องต้นให้ลูกค้าเปิดเครื่องซักก่อนนะครับ แล้วก็เช็คว่าผ้ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่าใส่ให้เรียบร้อยปิดฝาให้สนิท แล้วก็เอาน้ำยามาใส่ช่องนะครับ เน้นให้เป็นน้ำอย่างเดียวนะครับ ชนิดน้ำ ผงซักฟอกใส่ตรงนี้ น้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ปิดให้สนิทนะครับ แล้วมาเลือกโปรแกรม ตัวเครื่องจะมีให้เลือกคือน้ำเย็น น้ำอุ่น น้ำร้อนนะครับ ให้เราเลือกได้เลย ตามราคาที่เราต้องการ ผมจะสาธิตคือน้ำร้อนนะครับ 60 บาท เราก็มากดหน้าจอของเราน้ำร้อนเหมือนกัน 60 บาท นี้ผมมีตังอยู่ 30 นะครับ ผมก็จะ หยอดเหรียญเข้าไป นะครับ เครื่องก็จะลดราคาลง 50 นะครับ แล้วก็หยอดแบงค์เข้าไป 20 บาท ครับ เครื่องก็จะ ลดราคาเหลือ 30 บาท ผมไม่มีเหรียญไม่มีแบงค์แล้ว ผมก็ จะมาสแกนเพิ่มที่ QR นะครับ โดยการกดตกลง นะครับ ตัวเครื่องจะสร้าง QR ตัวเครื่องจะสร้าง QR ให้สแกนนะครับ เราก็สแกนส่วนที่เหลือ 30 บาทเข้าไปนะครับ โดยไม่ต้องใส่จำนวนนะครับ ตัวเครื่องจะเลือกจำนวนให้เลย แล้วกดตกลงนะครับ นี่ครับยอดเงินจะเข้าที่ตัวเครื่องซักผ้า นะครับ พอจำนวนเงินครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะกระพริบบอกเสียงเตือนแบบนี้ครับ ให้เรากดสตาร์ท ให้เรากดไปเลย ครับ เครื่องก็จะทำงาน เนี่ยครับ น้ำจะไหลเข้าเครื่อง นี่ครับ กล่อง easy box 3 in 1 ของบริษัทของเรานะครับ จะสะดวกสบาย เพียงลูกค้าไม่ว่าจะเงินไม่พอหรือว่าไม่มีตังเหรียญแบงค์มาเลยก็สามารถมาใช้บริการ ของเครื่องทางร้านของเราได้นะครับ กล่อง easy box 3 in 1 ของเรานะครับ จะผลิตที่บริษัทเราที่เดียวนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ให้ติดต่อมาที่บริษัทของเราได้นะครับ ก็จะมีแอดมินคอยให้บริการ ให้ความรู้แนะนำสินค้าของเรานะครับ ตัวเครื่องก็จะทำงาน กล่องของเรานะครับจะใช้ตัวหยอดเหรียญ ICT นะครับที่เป็นระบบ serial อ่านค่าแม่นยำนะครับ ค่อนข้างดีและตัวรับแบงค์ด้วยนะครับแล้วก็ตัวสแกนใช้อุปกรณ์ที่แข็งแรงคงทนนะครับสัมผัสได้รวดเร็วนะครับ นี่ครับหน้าจอสัมผัสง่ายมากเลยครับแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับสร้าง QR ได้รวดเร็วสั่งงานได้เร็ว ครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ให้ติดต่อมาที่ ร้านของเราได้เลยนะครับอันนี้เราติดตั้งกับเครื่อง commercial นะครับกับเครื่อง ฝาบน ที่สั่งผ่านกล่องหยอดเหรียญที่เป็นตากระต่ายนะครับ นี่ครับติดกับเครื่องซักผ้า LG หากสนใจก็ทักมาที่บริษัทของเราได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลย ก็ขอจบการ อธิบายการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ